หินเข้าหลังบ้านแล้วค่ะ หินเข้าหลังบ้านจากที่ว่างๆนะคะ ค่ะ บ่พอพี่น้องเอ้ย เสียแต่เงินแต่ทอง เสียแต่เงินแต่ทองเนาะค่ะเนาะ <coughs> เพราะว่าหยังติ <coughs> ตรงนี้ยายดาวสิ เทให้มันเสมอเนาะค่ะเนาะ เทให้มันเสมอซีเมนต์นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ นะคะเนาะ เป็นครัวเล็กๆ ตากผ้าก็ว่าไปเนาะ แต่เนื้อที่จำกัดแต่เราก็จะทำนะคะ เราได้ไอเดียจากช่างมาว่า เราต้องเอาดินเพิ่ม ประมาณ10รถแต่ยายดาวขอ6รถก่อนนะ ยายดาวขอ6รถก่อน นี่ค่ะ โอ้ยเมื่อยอกเมื่อยใจพี่น้องยายดาวยังบ่ทันตื่นดี ยายดาวยังบ่ทันตื่นดี เมื่อยอกเมื่อยใจ อันนั้นกะแล้วอันนี้กะบ่แล้วเป็นพี่น้อง บานปลายไปหน้าเต็ก กำหนดสร้างบ้าน5 เดือน อันนี้เข้าเดือนที่7นะคะ ยังไม่เสร็จดี ส่วนสัญญาตัวบ้านเขาเสร็จในสัญญาให้แล้วค่ะ ช่างเสร็จในสัญญาให้แล้วแต่ เราสั่งทำพิเศษเราก็ต้องมาสั่งอีกนะคะ เมิดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก บ่อยากพาก ยายดาวหาเกิบใส่ก่อน นะคะ หลายคนอาจสิว่าเป็นหยัง คือบ่รีวิวบ้านให้เบิ่งแหน่ ยายดาวก็อยากอายค่ะ ยายดาวบ่กล้ารีวิวบ้านดอกค่ะพี่น้อง บ้านมันบ่แล้วเนาะค่ะเนาะ สิซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้ออิหยังมาใส่กะซื้อบ่ทันได้ค่ะ เพราะว่า หยังติ เพราะว่า พ่อใหญ่เลาว่าเลาบ่ให้ซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่บ้านนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อมาใส่แล้วบ้านไม่เสร็จ มันก็จะมีฝุ่นเกาะเกลอะกรังนะคะ นี่ค่ะลักษณะบ้านพี่น้องจ๋า ก็มีคนใจดีเอาวาดมาให้นะคะเนาะ มีคนใจดีเอาว่านมาให้ ลักษณะบ้านมันบ่ทันได้แล้วดีค่ะ ยังไม่เสร็จดีนะคะเนาะ ยังไม่เสร็จดี ถ้าซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเราก็ต้องทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ไม่หวาดไม่ไหวเนาะค่ะเนาะ ตราบใดที่ช่างเพิ่นบ่ย้ายออก เราก็บ่สามารถที่สิ ลงเฟอร์นิเจอร์ลงหยังได้เพราะว่าหยัง เดี๋ยวนี้เท่าที่ยายดาวสัมผัสเนาะค่ะ เท่าที่ยายดาวสัมผัสนะคะ ถ้ากรณีบ้านไม่เสร็จ ฝุ่นมันจะขึ้นไปบนบ้านยายดาวนะคะ มันจะขึ้นไปค่ะ ฝุ่นมันจะขึ้นไป เราทำเท่าไหร่มันก็ไม่หมดนะคะ เวลายายดาวเดินนะคะ ฝ่าเท้ายายดาวจะแดงมากเลยค่ะ ในบ้านก็แดงนะคะ เราต้อง แล้วอีหลีแล้วก็เทคอนกรีตเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ เป็น เช้าวันพุธเนาะค่ะเนาะ เช้าวันพุธ ก็ในเมื่อบ้านมันไม่เสร็จ ยายดาวก็จะรีวิวแต่ข้างนอกให้ดูนะคะ รีวิวแต่ข้างนอกให้เบิ่ง สะออนนี่ค่ะ หมากไม้ยายดาว บักม่วงก็กำลังออกดอกค่ะพี่น้องจ๋า บ้านมันไม่เสร็จดีเนาะค่ะเนาะ ก็ให้เห็นอยู่วับๆแวมๆอยู่ พู้นล่ะค่ะ บัดบ้านเพิ่น เฮ็ดแล้วเฮ็ดประตูหยังเรียบร้อยพู้นน่ะค่ะ ยายดาวก็จั่งสิ พาพี่น้องมาเบิ่งเต็มรูปแบบเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ สิพาเบิ่งหยังก็พอส่ำนั้นน่ะค่ะ ค่ะ สิพาเบิ่งอิหยังก็พอส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ ได้สั่งหินเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ที่แรกยายดาวว่าสิสั่ง10รถ แต่ยายดาวพามาเบิ่งเมื่อคืนยายดาวเอาอาหารมาให้หอยเนาะค่ะเนาะ เอาอาหารมาให้หอย โอ้ก็ยังเหลือต้นกะหล่ำอยู่นะคะ ก็ยังเหลือต้นกะหล่ำโอ้ก็มีปลานะคะนะ ยายดาวสิมานั่งตึกสะดุ้งอยู่นี่ ค่ะเห็นบ่ค่ะ ผักกาด ปลาก็ไปแทะกินอยู่ เห็นบ่ค่ะปลาไปแทะกิน ปลากำลังโดดกินอยู่ 2-3 ตัว ยายดาวเอาเศษอาหารมาทิ้งนี่ปลาก็ได้กินนะคะปลามานะคะ เป็นอาหารปลาอาหารหอย หอยกำลังอ้วนนะคะ 2-3 วันนั้นยังเล็กอยู่วันนี้อ้วนแล้วนะคะ ที่จับอยู่นะอ้วนละ นะคะ กะ เฮ้ย ก็บ่แม่นว่าสิบ่ มีแนวคิดแนวอ่านเด้อค่ะพี่น้องอกอังหัวใจหลาย ยายดาวอกอังเนาะ อันนั้นก็บ่แล้วอันนี้ก็บ่แล้วเป็นคิดว่า การเทดินของเฮาในครั้งนี้นี่ต่อเติมหลังบ้าน ก็น่าสิเป็นเคสสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เคสสุดท้าย เกลี่ยดินเกลี่ยหยังแล้วก็สิเป็นเคสสุดท้ายสร้างก็สิปิดประตูให้ สร้างก็สิปิดประตูให้ ก็เป็นอันว่าแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เป็นอันว่าแล้ว เอาละค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาก็สิขอจบการรายงานมื้อนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็มาทักทายพี่น้องนะคะเนาะ เช้าวันพุธเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็จักสิไปไสต่อก็อุกอังทางเทคือกันค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเพิ่นว่าบ้านเนาะบ้านน่ะบานไปตลอดเนาะค่ะเนาะ อกอังทางเทแล้วบ่เป็นอันนึงแล้ว ก็ยังอันนึงให้เฮามาเฮ็ดเนาะค่ะ โอ้ย จั่งใดก็ต้องสิสู้ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ เป็นยายดาวก็ต้องสู้ค่ะสู้ต่อไปนะคะเนาะ เกิดเป็นยายดาวก็ต้องสู้นะคะ สู้สู้จนกว่าบ้านจะเสร็จนั่นแหละถึงจะยิ้มได้นะคะ จนกว่าบ้านจะเสร็จถึงจะยิ้มได้นะคะ ค่ะ